เจริญพรสาธุชนทุกท่าน วัดป่าเลิศธรรมนิมิตร ขอเชิญสาธุชนร่วมทอดกฐินสามัคคีณวัดป่าเลิศธรรมนิมิตร ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ปีนี้ถือว่าเป็นกฐินสร้างอาคารพักผู้ปฏิบัติธรรมของวัดป่าเลิศธรรมนิมิตรโดยสร้างถวายเป็นอาจารยบูชา 105 ปีชาตการพระอาจารย์หลวงพ่อ สมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร โดยได้สร้างขึ้นมาขึ้นเป็นโครงสร้างและเป็นห้องจำนวน 48 ห้อง เพื่อที่จะให้สาธุชนนั้นได้มาร่วมกันปฏิบัติตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อที่หลวงพ่อเคยพูดไว้ว่าวัดป่าเลิศธรรมนิมิตรเป็นวัดให้สาธุชนนั้นได้มาปฏิบัติเพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากโยมสามารถมาปฏิบัติได้ ก็เลยได้ทำเป็นอาคารพักผู้ปฏิบัติธรรมขึ้นมา เพื่อที่จะรองรับสาธุชนนั้นมาปฏิบัติธรรมให้มากขึ้น ปัจจุบันนั้นรับผู้ปฏิบัติธรรมได้ประมาณ 90 ท่านเลยมีความจำนงที่จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 150 ท่านที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าเลิศธรรมนิมิตรแห่งนี้ กำหนดการก็ในช่วงเช้าในวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7 โมงเช้าทำบุญใส่บาตรบริเวณวัดหน้าอุโบสถวัดป่าเลิศธรรมนิมิตร แล้วก็ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ในศาลาการเปรียญ เวลา 9 นาฬิกาก็จะได้ร่วมกันแห่บริวารกฐินรอบอุโบสถวัดป่าเลิศธรรมนิมิตร 3 รอบเสร็จแล้วก็ฉลองกฐินร่วมกันเวลา 9 โมงร่วมสวดมนต์ไปด้วยกันแล้วก็นั่งสมาธิจิตตภาวนาจนถึงเวลา 11 โมงก็ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรด้วยกันเวลา 14:00 น.สาธุชนโดยพร้อมเพรียงกันร่วมกันทอดกฐินสามัคคีณอุโบสถวัดป่าเลิศธรรมนิมิตรแห่งนี้ก็เรียนเชิญสาธุชนได้มาร่วมกันสร้างอาคารพักผู้ปฏิบัติธรรม และก็เพิ่มเติมซ่อมขยายห้องพัก ขยายศาลาการเปรียญ เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้รองรับผู้ปฏิบัติธรรม มาแล้วก็มีที่ สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา โดยวัดป่าเลิศธรรมนิมิตนั้นก็มีการจัดปฏิบัติธรรมทุกเดือน เดือนละ 1 ครั้งถึง 2 ครั้ง โดยใช้หลักสูตร นิรสาสมาธิตัดความกังวลกายกังวลใจ ก็เดินทำตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อและสาธุชนนั้นถ้ามีเวลา ก็เรียนเชิญ มาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีณ วัดป่าเลิศธรรมนิมิตในวันที่ 19 ตุลาคมเวลา 14 นาฬิกา ก็จะเป็นพิธีการทอดกฐินเป็นต้นไปแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วม บุญกฐินที่วัดป่าเลิศธรรมนิมิตแห่งนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการทุกคนทุกท่านเทอญ